Kommer hit till Thailand. Jag som är svensk får lära er några trafikregler.
ดูผลงาน <laughs> นอนอาบแดด
มาเจอ ก็มาพ้อเห็ด ดอกน้อยๆอยู่แถวนี้อีกแล้ว หม้องนี้มายามใดก็ได้ทีละส่ำนี้ล่ะ ทีละสองสามดอก เจอทางละสองสามดอก จั่งไกลไกลก็คือจั่ง มีอยู่นี่เดะ ดอกน้อยมัน ดอกน้อยก็เก็บ น้อยก็เก็บ จั่งมันมีอีกอยู่นี่ล่ะ แถวนี้ ไม่มีจ้อย ดอกใหญ่มันคือบ่เห็นแหน่คือเห็นแต่ดอกน้อยๆแท้ มีเห็ดแถวนี้มีบ่ อ๋อเห็ดผึ้งขาลายตัวนี้ เห็นบ่ เจ้าแม่นอีหลี เฒ่าแล้ว นี่น่ะ ปุ่นดอกหนึ่งดอกหนึ่งอะเฒ่าแล้ว ดอกนี้ก็เกือบเฒ่า ดอกนี้เฒ่าแล้วคักๆนี่ อืมเอาบ่ได้แล้ว มันแก่แล้ว มันชราภาพ เห็ดมันชราภาพแล้ว อืม อืมอืม อืม อืม ป้าพี่น้อง มามึง มาเข้าป่ามาก็มาเจอเห็ด ป่ามาก็มาพอเห็ด เอาแน่ ไปทางแตกซ้ำ ไปไหน ไปทางเห็ดแตกซ้ำ อืม ไม่น่าเลย ดอกงามๆแม่เป็นอย่างที่เห็ดให้มันแตกวะ ใส่ถุงสิ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือ แต่ แต่หายากแต่น้อนี่เนาะ พอดอกหนึ่งแล้วสิพอดอกสองอีกแล้วนี่ ใส่ถุงมือก่อน พอหนึ่งดอกแล้วจะเจอดอกสองไหม ยุงก็แหงแต่หลายมีแต่ตัวใหญ่ๆยุงก็ได้ โอ้ยคนเหยียบมัน ตะลิตูนแต่ จะไปเหยียบมันทำไมเนี่ย นี่ ของกะ เห็ดกะแหงแต่มีหน่อย คนแนมบ่เห็นคนก็เหยียบมัน อืม เราจะเห็นมันไหม นี่เด้ นี่เด้พี่น้องพี่น้องมันอยู่ใต้ไม้ใต้งาไม้ ใต้งาไม้ เอาเด้นั่งลงก็เห็นหลายดอกอยู่ตัวละ นี่ เนาะ นี่นะ สีนะ นี่นะนี่นะ นี่นะเห็ดนะ เจอเห็ด ตัดตัดขามันกัน ดอกนี้ดอกงาม ดอกนี้ดอกงาม อืม อีกหนึ่งชั่วโมงรถพ่อใหญ่สิมารับ คุณสามีจะมารับแล้ว นั่งลงจั่งซี้คือจั่งเห็น นี่ดอกน้อยมันมึง อืม เป็นเบี้ยเป็นเบี้ยน้อยน้อย บ่ได้น้ำเดี๋ยวก็ตายเด้บัดนี้ฝนบ่ลง ถ้าฝนบ่ตกเดี๋ยวก็ตายนี่ ดอกน้อยน้อย บ่ถูกน้ำ อือฮึ อืม จั่งซี้ เห็นบ่พี่ โอ้ย มึงดอกน้อยมันมึง เด้อนะ ปูติปีอยู่พี่ แถวนี้เป็น แถวนี้เป็นป่ามันนี่ นี่เด้ ดอกส่ำนี้ก็พอเอาได้อยู่ตั่วนี่ อือฮึ แม่โอ้ยแต่ได้ตนเนาะ นี่แหม ฝนบ่ลงนี่ ฝนบ่ตกห่ำใส่นี่ก็บ่ได้เกิดเลยบัดนี้ แสดงว่าอยู่นี่บ่ทันได้มีคนมาเดะนี่ อืม ดอกเห็ด จั่งใดจั่งสิแนมเห็น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแนมเห็นดอกเห็ด ทำไมมันแนมยากจังเลย คือแนมยากแท้พี่น้อง ดอกเห็ดกับใบไม้ เหลืองใส่กัน อืม คือได้ยินเสียงรถ พยาบาล พี่ ดอกเห็ดหลีอยู่กับอันขอนไม้ <laughs> ดอกเห็ดข่อยเกิดลี้อยู่กับขอนไม้ อืม ที่นะ ดอกนี้เงางามเลย พี่ได้ดอกหนึ่ง เกือบว่าเห็นแล้วตัวนี้ ไปก่อนค่อยไปตัดขา แม่นบ่พี่ แม่นอยู่ตัวนี้ แต่ว่ามันเนี่ยตายแล้วอ่ะ โอ้ยแต่เสียดายแท้ นี่ คนบ่อันนี้มัน แมงกินมันอ่ะ น่าเสียดายจังเลย อืม อยู่กลุ่มนี้มีหลายดอก หาดีๆก็จะเจอ นี่จ้ะ นี่จะมีมีห้อยคนเปิดแล้ว ห้อยคน เปิดคนมาเก็บ เหลือแต่ดอกน้อยไว้ให้ข้อย อืม ไม่ จะมีไหม มีหรือไม่ มันไม่มี มาแล้วเราจะต้องมาเจอ อืม เราก็เจอจริงๆด้วย อืม ยังหายังหายังหา อ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา ก็มาพ้อสองดอกสามดอก เนี่ย สองดอกสามดอก งาไม้ปลูกไว้ เอาว่าแม่นสองดอกสามดอกตัวนี้หลายดอกอยู่ตัวนี้ แนมบ่เห็นเด้พี่น้องว่างหนึ่ง เนี่ยขาขาด ขาหลุด สามดอก สี่ดอก เจอสามดอก สี่ดอก ใส่ถุงไปก่อน ปิดไว้ ปิดหลุมมันไว้ ใส่ถุงไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดขา ที่เราหาดีๆมันก็สิเห็น ก็เราหาบ่ดีมันก็บ่เห็น พู้นเห็นบ่ อีกอย่างหนึ่งนี่ มันสิขึ้นอยู่นำดวงเรานำอยู่เดะพี่น้อง เห็นไหม ดวงมันสิได้ มันก็ดวงมันสิหมานจั่งซี้นะ ถ้าดวงมันสิหมานมันก็สิหมานมันก็สิได้ ถ้าดวงคนบ่หมานก็บ่ได้ <laughs> คือเขาว่าล่ะ คนเกียฮ้ายก็หากินหมานคือเขาว่าบ่ ป๊าด อันนี้งามคัก แดดก็ดีดีมื้อนี้ แดดออก แล้วนี่ทันได้เอาต้องตัดขาเนี่ยบัด แก่ตัวนี้ แม่นบ่คือจั่งมัน พลิบแพลบพลิบแพลบอยู่แท้ อืม ว่าไปแล้วมันก็พอมีแต่ส่วนนี้อยู่นี่ หาดูดีๆ หาเบิ่งดีๆหามันหลอด เล็ดรอดสายตาคน โอ้ย หยังนี่ <laughs> โอ้ย ย่างมาย่างมาสิเห็นเห็ดอีกบ่น้อ สิได้อีกไหมน้อเห็ดเนี่ย คือจั่งมิดอิ่มซิมมิดซีรี อืม เอ้า เจ้าเห็ดเผิ้งขาลาย โอ้ย พี่นะ โอ้ย ดอกแข็งๆอยู่เลย ตายพี่น้อง ดอกมันยังแข็งๆอยู่เลย เอาได้อยู่นะเนี่ย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย แข็งแข็ง อืม โอเค กินได้อยู่ ขออยู่ดอกเดียวคือตั้งเถลออยู่ผู้เดียวแท้ ตั้งเถลออยู่ผู้เดียวแท้ เห็ดผึ้งขาลาย พัก สวัสดีค่ะ พักเบรกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียว มาผู้เดียว มึงพักเบรกอยู่ท่ามกลาง ป่าเห็ด เห็ดเด้อนี่ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดอิหยัง ขึ้นเต็มเลยฝั่งทางพี่ก็มีเด้อพี่น้อง นั่งพักเบรกอยู่กลางป่าเห็ด หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว มันสิพากินนะนี่ กินนั่น แซนด์วิช เอาแซนด์วิชมากิน กินข้าวป่าผู้เดียว โอ้ย หัวหยุ่งหัวฟูหมด เห็ดก็จั่งซี้ เห็ดก็ได้บ่หลายดอก อืม ได้จั่งใดล่ะนี่ก็ได้ นะ อืม อืม แซนด์วิช อืม อืม สิให้เบิ่งเห็ด กินไปนำแล้วอยู่ข้างข้างข้างเห็ด บ่รู้จักชื่อมัน อืม ยังบ่ได้ล็อกไว้อยู่ <laughs> เก็บเห็ดขี่จักรยานข้อยหนีบ่ได้เดะ นั่นน่ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ปิดไว้ ปิดหลุมมันไว้ ก็สิปวดหลังปวดแอวก็ญ้อนหา ญ้อนเก็บเห็ดนี่ล่ะเด้อบาดนี้ กลับไปเฮ็ดงานหัวหน้าบ้าน เฮ็ดงานนั่น อุ๊ย เห็ดอันนี้มันอันนี้แล้ว มันเฒ่าแล้ว หมู่เธอพากันจ่มเมื่อยเมื่อยเมื่อยว่าซั้นว่าวันจันทร์ แม่นแล้วเสาร์อาทิตย์บ่พากันอยู่เรือน <laughs> พากันไปหาเก็บเห็ดเนาะว่าซั้นพู้นว่า มันก็เมื่อยหั้นตั่ว เสาร์อาทิตย์เขาให้พัก เขาให้พักผ่อน คนหาหมดแล้วแถวนี้ อืม จักรยาน จักรยานยังอยู่ ยังอยู่ อืม ย่างอ้อม อือฮึ ได้พ้ออีกแล้ว เดินมาเดินมาก็มาเจออีกแล้ว สองดอกเด้นี่อยู่นำกัน เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่แตก บ่อยากให้มันแตก อยากเก็บได้งามงาม นี่ ออกมาได้แล้ว อืม พี่น้อง ก็สิได้แล้ว มาพ้อเห็ดหยังอีก เจอเห็ดอันนี้อีก ว้าด อันนี้ก็อยู่สองดอกนำกันบัดนี้คือเป็นจั่งใดคือพ้อแต่เห็ดแฝดแต่ <laughs> ไปพ้อแต่เห็ดแฝด หือ แข็งดีบางอย่างคักเลยนี่ นี่นะ อันนี้ก็แฝดอีกเดะนี่ เห็นบ่ อันนี้เฒ่าแล้ว มันแข็งแข็งอยู่มันเฒ่าแล้ว จ้ะ สอง อย่างนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เดี๋ยว ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปนะคะ ว่าผลงานสิเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามดูตอนต่อไป ของคลิปนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย